อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันใน อี พี ที่สิบเนาะหลังจากห่างหายไปนานเลย โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นก็คือเดี๋ยวเข้ามาดูตลาดมืดเข้ามาดู skill อะไรเรียบร้อยเนาะอันนี้คือผมเข้ามาเล่นล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วนะครับ นี่นะฮะ ผมเข้ามาเล่นล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วนะ อ่า ก็ได้ของมาครบเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวอย่างแรกวันนี้เราจะมาทำการ อ่า สร้างไอเทมเทพบวกค่อยๆสร้างไปเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบแล้วครับ อ่ะ วิธีการสร้างไอเทมเทพบวกก็คือ เราต้องมีไอเทมระดับเทพนะครับ อ่า หกชิ้นนะฮะ รวมชิ้นที่เราใส่อยู่ด้วยนะ โอเค ถ้าเรามีครบแล้วก็เข้ามาที่ผสานนะครับ แล้วก็มาที่เทพบวกฮะ กดสร้างไอเทมเทพครับ แล้วก็กดชิ้นแรกของเรานะฮะ ไว้เสมอนะฮะ นี่นะฮะ กดชิ้นแรกของเราฮะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นบวกหนึ่งหมดนะฮะ อ่า เราก็สร้างเลยครับ อ่า ขึ้นมาอีกสี่หมื่นนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็คือรอหมวกแล้วก็วิธีการสร้างนะครับ ไอเทมพวกนี้ก็คือพยายามเก็บเหรียญตาเหมานะ เหรียญสีแดงพวกนี้ครับ นี่นะ เหรียญสีแดงตรงนี้นะ พยายามเก็บไว้นะฮะ เก็บให้มันแบบเนี่ยครับ ได้เยอะๆเลยนะฮะ เหรียญตาเหมานะ คือถ้ายิ่งมีเยอะยิ่งดีครับ พูดอย่างนี้เลยนะฮะอ่า แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนอะไรจะเสร็จอีกอย่างหนึ่งนะ อ่า โอเค ฆ่า monster ห้าพันตัว อ่าโอเค เมื่อกี้ ไปกดดูวิดีโอมานะ อันนี้ก็เป็นอัปเดตวันที่สองเนาะ ก็เพิ่งได้มา สามสิบล้าน <laughs> ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมมาเล่นอัด stage เพื่อผสมหาของ อีกแป๊บหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันเมื่อผมได้ เพิ่มระดับแหวนอีกหนึ่งชิ้นเนาะโอเค อ่าผมก็จะฟาร์มอยู่นี่นะฮะ เป็น stage ที่ อ่าห้าเนาะแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดเล่น stage อื่นดีกว่านะฮะ โอเคก็เดี๋ยวขอฟาร์ม ตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ